ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในแอปที่มีชื่อว่า PPSSPP ส่วนที่ผมเข้าอยู่ก็ PPSSPP Go วันนี้ผมจะมาแจกเกมนี้ โหลดมาไม่ต้องแตกไฟล์ครับ คุณโหลดไว้ไหนคุณก็เข้ามา ตอนแรกมันจะอยู่หน้าแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเอาไว้ในดาวน์โหลดแต่ของผมในดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปเลย นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมเล่นดู เป็นในดูสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมจะไปบอก สอนอยู่ ให้ได้นะครับลิงก์ ใต้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เราเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่า โอเคโอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่เข้ามาดูเฉย เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขอปิดเสียงก่อนเสียงแบบ น่ารำคาญที่มาเลย นะครับเดี๋ยวผมโหลดเกมมาให้ดูเลยนะ เซิร์ฟที่ผมเล่นไว้นะครับ เข้าไปดูเล่นได้จริงนะครับ แค่ไม่ถึง100 เมก กว่า90กว่าเมกนั่นแหละ นะครับ ครับหันก็ ก้มลงก็ X แล้วตาม O ก็หันขวา ซ้ายขวาซ้าย ยิงก็ R ครับ ทีบเลย กระโดด L โอเค อุ้ย ก็มา โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีโหลดกันเลย แนะนำให้โหลดแอป UC นะครับ แต่ผมยังไม่ได้โหลดใน UC มานะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง เข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์แบบนี้ไว้เลยนะ เกมนะเราใช้ดูก่อน ใช่ เอาไม่ขึ้นวะ ไอ้ชาจังไว้ตอนนี้ก็4เมก ก็กดดาวน์โหลดไอ้94 เมกกดดาวน์โหลดไป แล้วมันจะขึ้นดาวน์โหลดแต่ ถ้าโหลดแล้วมันจะขึ้นแบบข้างล่างนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ บอกว่า เกม ก็ถือว่าสนุกดีครับ